อาโปส่งออกซอฟต์พาวเวอร์ไทยไประดับโลก คุณอาโปนะครับเป็น brand ambassador ของ Dior แล้วก็เปียเจ้ครับ ไม่ว่าจะไปออกงานที่ไหนนะครับ ทุกคนก็จะคิดว่าใส่เครื่องประดับหรูของแบรนด์ใช่ไหมครับ แต่ว่าเปล่าเลยครับ คราวนี้เขาไปเปิดตัวงานน้ำหอม Creed ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียครับ และมาในสไตล์หล่อเท่แต่ว่าทุกคนโฟกัสที่สร้อยคอ หลายคนคงคิดนะครับว่าสิ่งที่อาโปใส่เนี่ยต้องเป็นอ c เซสซอรี่จากแบรนด์หรูแน่นอน แต่ว่าพอซูมดีๆแล้วเป็นสร้อยคอพระจากไทยครับคือหลวงพ่อปานขี่ไก่นั่นเอง โดยหลวงพ่อปานขี่ไก่เริ่มต้นราคาจะอยู่ที่ประมาณแสนกว่าบาทครับแต่ถ้าเกิดสภาพดีหรือว่าประกวดแล้วได้แชมป์ราคาเหยียบล้านเลยครับเรียกได้ว่าถึงแม้ว่าจะไม่ใช่แบรนด์เนมนะครับแต่ราคาเนี่ยสู้แบรนด์เนมได้สบายๆเลย บอกเลยว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองข้ามไปครับแต่ว่าความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาเนี่ยอยู่คู่กับสังคมไทยมานาน และคุณอาโปนะครับก็ได้นำไปใช้นำไปใส่แล้วก็ปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับรสนิยมอย่างไม่ขัดตาเลยครับโดยหลวงพ่อปานขี่ไก่เขาบอกว่ามีพุทธคุณก็คือมีเมตตามหานิยม มีโชคมีลาภเวลาใส่แล้วคนจะรักแล้วก็คนก็จะเอ็นดูด้วยครับน้องอโปนะครับมีแฟนคลับเยอะมากๆอยู่แล้ว และยิ่งได้พุทธคุณของหลวงพ่อปานเข้าไปเนี่ยบอกได้เลยว่าแฟนๆเนี่ยทั้งรักทั้งหลงเพิ่มมากขึ้นแน่นอนครับ